ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ แล้วอยู่กับบ่าวมีคุณพ่อสนองในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นดีบ่าวมีให้สัญญาแล้วว่าต้องมาถามให้ได้ เขาเอิ้นอีหยังคุณพ่อ
เห็ดก้อนทั่งบ่
ฮะ
เห็ดก้อนทั่งบ่
หน้าขาวเปิ้นๆ เฮ็ดนี่
ฮะ ก้อน
ทั่ง ไสบี โอ้ย บีแล้วบ่เย็น
บ่
บีเบิ่ง บีเบิ่ง ได้บีเหรอ นี่เนื้อมันแม่นบ่ เป็นสีขาวๆ แม่นบ่ พ่อใหญ่หนองเอิ้นหยัง เอาตามภูมิปัญญาชาวบ้านของเฮา คิดว่าเห็ดหยัง อยู่ในนี่ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปถามแม่ค้าอยู่ตลาด เดี๋ยวไปถามแม่ค้าอยู่ตลาด แล้วก็ถามว่าคันกินได้ก็สิให้เพิ่นเลย คันพ่อใหญ่หนองว่ากินได้ก็สิพ่อใหญ่หนองนำ แบ่งๆ กันไป
บ่กล้า
หืม พ่อใหญ่หนองบ่กล้ากินบ่
เห็ดก้อนทั่งมันสิ
ราชนีเอาไปกินแล้วดิ เจราชนี เอาไปหมกใส่ไข่ เออ อันนี้ละจังว่าบ่าวมีว่า อยู่บ้านบ่าวมีมันแตกออกเป็นสองเสียงพี่น้อง คุณพ่อสนองนี่เคยกินบ่ เอาตรงๆ ถ้าเกิดมาเลย ถ้าเกิดมาเลย
สมัยเป็นเด็กน้อยมันเพิ่นพากินอยู่บ่นะ
แน่
มันจำบ่ได้หรอ
จำบ่ได้แม่นบ่
คาดว่าสิเป็นเห็ดก้อนทั่งเด้อ
คาดว่าสิเป็นเห็ดก้อนทั่ง
ลองไปถามแม่ค้าเบิ่ง
ถามแม่ค้าเบิ่งแม่นบ่ครับ กำลังเฮ็ดหยังได้อยู่นี่
ข้าว
นึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวนี่แหละ คือนึ่งข้าวเป่าไฟ สรุปว่าบ่าวมีต้องเอาไปถามแม่ค้าอยู่ตลาดแม่นบ่ ว่ากินได้บ่ได้ คือเห็ดเฟียงก็คือ แต่ว่าเจราชนีกินไปแล้ว บ่ตายเด้ ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม นี่แหละ ขนาดวัยดึก วัยดึกพวกรุ่นเบี้ยยังชีพ รุ่นได้เบี้ยยังชีพแล้ว ยังบ่ฮู้ เราพี่น้องท่านใดที่ว่ากินได้ก็ลองบอกเบิ่ง โตบ่าวมีนั่นบ่ทันได้กินดอก แต่ว่าเจราชนีเพิ่นเอาไปหมกใส่ไข่เพิ่นกินแล้ว ซึ่งเฮาสิเชื่อได้ส่ำใดบ่ฮู้ คุณแม่ฟ้าวอยู่บ่ ฟ้าวอยู่บ่ บ่ โอ้ย ให้เบิ่งเห็ดอันนี้ให้แหน่ ฟ้าวไปวัดแม่นบ่ครับ ไปวัด
ไปถามแม่คุณนางดู
ฮะ เอา โอ้ แม่คุณนางนี่แม่นบ่ ไป เอา สุกแล้วแม่นบ่ สุกแล้ว เดี๋ยวสิให้ต้มไก่ ไอ้ข้างน้ำใส่หัวสิงไคไปนะ สิต้มเป็นตัว สิเอาไก่มาเป็นตัวต้ม แล้วเฮาเอาไปถวายปู่ตา แล้วเฮาก็ปูสาดนั่งกินหั่นเลย บอกแม่ใบไว้เหรอ ต้มใส่หัวสิงไคซื่อ ไก่เพิ่นคั่วมาแล้วเด้ เดี๋ยวนี้ ต้มใส่เกียซื่อๆ นะ บ้านเฮาก็ตำน้ำจิ้มไปเด้อ บังบานนี้ เพราะว่ามันก็ต้องมีเหล้าขาวนำน่ะนะ เอาพี่น้องผม เดี๋ยว คุณยายนางอยู่บ่ นี่ละ เว้ามากก็ต้องเฮ็ดนะพี่น้องผม ต้องเฮ็ด บ่ได้ไร้สาระ บ่ได้ คุณแม่นาง เอา เบิ่งให้แหน่ เบิ่งให้แหน่ เอา
ว่าแม่นเห็ดฟางบ่
เอาให้คุณแม่นางเบิ่ง
เห็ดก้อนทั่ง กินได้ กินได้
ฮะ ฮะ
กินได้อยู่
เอา เสียงนี่มาแล้ว
เพิ่นเอิ้นเห็ดก้อนเสา
เออ
เห็ดก้อนเสา เห็ดก้อนทั่ง
เออ เบิ่งที่พ่อใหญ่หนองสีกออกก้อนนี่เป็นจังได๋ เนื้อทางในเป็นจังซี่บ่
เออ กินได้ กินได้
นั่นที่เพิ่นแกะออก
เออ นั่นแหละแฮงงาม
นี่เพิ่นแกะออกมันเป็นแนวนี้
เออ แกะออกเป็นแนวนี้แหละ กินได้อยู่
คุณแม่ยืนยัน คุณแม่เคยกินบ่นี่ เอาถามก่อนว่ากินได้อยู่นี่เคยกินบ่
กินได้ กินอยู่
กินสมัยตะเหิง
แกงก็ได้ เออ
เอา เขาเอาไปในบ้านแล้ว เขาเพิ่นบ่เอาว่าใด เอามาให้คุณแม่แกง คิดว่าสิแกงวะ
ยายก็บ่คิดแล้ว ยายบ่มัก
โอ้ ยายบ่มัก
เออ เอาไป
แต่ว่ายืนยันว่ากินได้
เออ กินได้อยู่
โอ้ คุณแม่เพิ่นยืนยันว่ากินได้เด้อครับเด้อนี่ เอา
แต่ว่ายายบ่
แม่น อย่าพาไป อาจารย์บุญ ทีมงานพวกเบี้ยยังชีพทั้งหลายแหล่นี่ เบิ่งให้ แล้วก็บอกพี่บอกน้องว่ากินได้บ่ได้
เห็ดก้อนทั่งกินได้นี่นะ
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดก้อนทั่ง
เออ
กินได้
กินได้
กินได้ สองเสียงแล้วพี่น้องผม พ่อใหญ่สนองว่ากินบ่กล้า บ่แน่ใจ
โอ้ย ก็จะกินนำโพนก็กินนำน้องแม่นางแล้ว
เอามาเฮ็ดจังไดกินเอา
โอ้
นี่มันเกิดอยู่โพนบ่ อยู่
ฮะ ไอ้อยู่นี่เด้อ หน้าโรงพักฮ้างนี่ เป็นเดิมก็เป็นโพนแน่ เป็นหยังแน่นั่นแหละ
ก็ตะกี้ก็มา
เฮ็ดจังได แม่นบ่เย็น
เออ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ บ่ฮู้ ให้อาจารย์เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้บ่าวมีแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องผม คุมื้อก็เกษียณไปแล้ว
เกษียณแล้ว โอ้
เกษียณแล้ว เฮ็ดหยัง
ว่าเห็ดเบี้ยลูกเห็ดอัน
นี่ นี่ มาเสียงนี่ ว่าเบี้ยแล้วบาดนี่
เห็ดอันมันเป็น
เออ เอา
ปูดตุดปีดอยู่น่ะแม่
เออ เอา อาจารย์ของเฮาบอกว่า
เห็ดเบี้ยบ่กิน
เบี้ยแล้ว มีแล้วเสียงหนึ่ง นั่น
กินบ่ได้
ว่า เนี่ย
คันแม่นเห็ด
อะ อาจารย์วางไหน
คันแม่นเห็ด
อาจารย์เบิ่งแน่ เอากินได้หรือบ่ได้ เบิ่งจับสัมผัสซะก่อนแน่บ่ได้บ่
บ่ไหว กินบ่ได้ลูก
เอาว่ะ อาจารย์เคยกินบ่
บ่ มันเป็นเห็ดตูด
เอา อาจารย์เพิ่นว่ามันเป็นเห็ดตูดปูดปีดกินบ่ได้ ฮะ
เรื่องเห็ดบ่ชำนาญเลย
เรื่องเห็ดบ่ชำนาญ
มีแต่กินลูกเดียว
เรื่องเห็ดคือบ่ชำนาญ บ่สามารถสิบอกได้แม่นบ่ ครับผม
ขนาดอยู่นายังเตะถิ่มอยู่
ขนาดอยู่นายังเตะถิ่มอยู่ เห็ดปวกก็เตะถิ่มคันแนวนี้ ครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่ากินบ่ได้ อาจารย์บุญบอกว่าเคยกิน กินได้ แม่ยายนางว่าเคยกิน ไหนครับ เอา นี่แหละพี่น้องผม มันเป็นเสียงแตก อาจารย์ฮู้บ่ชื่อเห็ดอีหยัง บ่จัก เอา คันซั่นเฮาไปลุยในบ้านตันต่อพี่น้องผม เดี๋ยวไปถามในบ้านกันต่อ มีหยังเสียงเนาะครับเนาะ เสียงกินได้ เสียงกินบ่ได้ เสียงบ่แน่ใจ ไปลุยพ่อใหญ่น้องเฮา เอาไปพี่น้องผม เข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านกันเบิ่งว่า แม่ค้าอยู่ตลาดสิเป็นเสียงเดียวกันหรือสิเสียงแตกเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นเฮาถามคุณแม่ท่อง คุณแม่ท่องของเฮาดีกว่าพี่น้องผมคุณยายท่องของเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นเห็ดอีหยังซึ่งสอบถามมา 3-4 เสียงบ่ตอบบ่คือกันจักเสียง ถอยไปนี่ เอาคุณแม่เบิ่งให้ว่ามันคืออีหยัง เอาเบิ่งให้แน่ เขาขนาดนี้เอาขอโทษขออนุญาตครับอายุเยอะขนาดนี้ต้องฮู้แล้วว่ามันคือเห็ดหยัง เห็ดก่อนทางชั่วป่ะครับ 100% ป่ะ 100% เนาะครับเนาะแม่บ้าวเกาหลีเบิ่งเอาเด้อบ้าวเกาหลี 100% อันคุณแม่ดาราว่า
เฮ็ดก่อนทาง
100%
ร้อยอยู่
กินได้หรือบ่ได้
เขาแต่เก่ากินอยู่ที่ล่ะแต่สมัยแต่ตั้งแต่ข้าวเป็น เด็กน้อยเป็นสาวพุ่น
เป็นหยัง เป็นสาวเคยสรุปว่าเคยกินได้เนาะ
แม่น ปีละเหรอ50 กว่าปี
ครับ
50 กว่าปีมากก็เคยได้
เกิดอยู่หน้าสถานีสรุปคุณแม่ว่าเห็ดก่อนทาง กินได้บ่บาทนี่เอาถามดีๆชัวร์ๆเลย
เอามาแต่ใส่เอามาแต่ใส่
อยากคู่คำตอบนาโรงพักมันเกิดดูมันเกิดดูบ้ามีไปพอดู
แม่นอยู่ดอกเฮ็ดก่อนทาง
ครับ ครับผมผู้เอาไปกินมันก็เอาไปกินแล้วก
เฮ็ดแบบมันเกิดมาใหม่น่ะ
อาจารย์เพิ่นว่ากินบ่ได้เบี้ยว่าซั่น อาจารย์ติ๋ว บัดที่นี่ มันก็งามๆล่ะนี่
บ่ ที่มันเกิดมาใหม่น่ะมันคล้ายๆกันน่ะมันสิแข็ง
ครับ
เออดอกแข็งๆนั่นมันกินบ่ได้
ครับ ครับดอกแข็งๆดำๆเหลืองๆกินบ่ได้เนาะครับเนาะเอาคุณแม่ว่ากินได้เห็ดก่อนทาง 100% ครับผมเอาไปต่อพี่น้องผม เอาพี่น้องผม เดี๋ยวเฮามาถามแม่ค้าอยู่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะบาดให้มันแจ้งใจพี่น้อง ให้มันแจ้งใจเบิ่งว่า ให้มันแจ้งใจเบิ่งว่ากินได้บ่ได้ มันมีเสียงบอกว่ากินแล้วเบี้ยพุ่นเด้มันบ่แม่นธรรมดาเบี้ยอีหลีนี่ เอานี่ เอา โอ้ขายก่อนสิมาถามผู้แรกเลยน่ะนะเป็นจังไดกินได้บ่ได้ กำลังซื้อขายกันอยู่พี่น้องผมนี่ล่ะตลาดยุคโควิดพี่น้องสิมาขายอัวโอนกันพ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็บ่ให้ขายเด้เพิ่นว่าป้องกันเป็นแล้วมันยาก มาทายเอาหยัง มาทายเอาหยังก่อ
ปลาทูโควิดก็บอกต้อง
ปลาทูโควิดปลาทูเป็นโควิดบ่ เฮ้ยจังไดปลาทูโควิดปลาทูยุคโควิด
ยุคโควิด
โอ้ยก็ว่าจริงๆจังๆเนี่ยเถอะเว้ย ก็ไผก็ตกใจเนาะเจ้คุณเนาะ ปลาทูเป็นโควิด มันจังได ครับผมเอา เดี๋ยวเด้อครับเด้อ เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดก่อนทาง
เฮ็ดว่าทางกินได้หรือบ่ได้
สำหรับเรื่องแรกนะครับก็เกี่ยว
กินได้อ่ะผู้นี้มาแล้ว
ได้หน่อยละ
เนี่ยคันบ่เคยกินที่สิฮู้ว่ากินได้บาดนี้
เอาผู้เห็นเพิ่นกินเนาะ
โอ้เห็นเพิ่นกิน กินเกินใหญ่ถามว่าบ้ามี
แม่เฮ็ดให้กินจนเฒ่า
เดี๋ยวไปพุ่นก่อนพี่น้อง
เขาเจ้าสิบ่กินเป็นแต่เฮ็ดก่อนทางเกิดมาได้
เอา เอา เอาเบิ้งดูมันแมนคือบ่แมนบ่
เฮ็ดก่อนทางนี่เกิดมาได้กินโลดนี่พ่อแม่พากิน
ห ยิบดอกออกมา
พ่อแม่พา
อยากบีกับบีโลดเอาทางในเป็นแนวใด
เกิดมากินเห็ดก่อนทางนี่สุดกิน
ทางในเป็นแนวใดบีดอกนี้ก็ได้
กินแกงใส่หน่อไม้
นี่บีแล้วบีแล้วนี่มันเป็น
ใส่คุณแม่
เกิดใส่มาเกิดใส่
คือแป้งนี่มันเป็นคล้ายๆคือแป้ง
นาอยู่โรงพัก
นี่บีแล้วนี่
พ่อแม่พากินแต่หน่อยเท่าใหญ่
เฮ็ดหยัง
แล้ว
เฮ็ดดูก่อนทาง
เฮ็ดก่อนทางบ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดก่อนทางกินได้หรือบ่ได้
เออ เออ กินได้
กินได้คุณแม่ว่ากินได้กินได้เคยกินบ่
เออ เออกิน
กินยันยืนยัน
แมว
เออ
100% โอเค
กินแต่หน่อยจนเท่า
อันนี้ กินแต่น้อยเกินเฒ่า คุณแม่เป้บอกว่ากินได้แม่นบ่ยืนยัน
ปีใดก็กิน
กินได้
อันนี้ได้เคยกินบ่นี่
เคยกิน
เคยกินนี่มันเป็น
เคยกิน
ตั้งแต่
ลักษณะแนวนี้แหละ
สามแม่ค้าอายุร่วมกันกะเกิน100 200แล้วกะยืนยันขนาดนี้คือบ่ได้กินได้
71แล้วเด้อแม่นี่
71แล้ว
เบิ้งบาดนี้เบิ้ง
จะเป็นงามคักหน่อย
นี่มันเป็นลักษณะแนวนี้แหละ
ครับผมบีทางในให้เพิ่นเบิ่งนั่นนะ
มันสิแซ่บตัว
มันสิแซ่บ
มันสิถ้ามันอ่อนมันสิแซ่บลาบกินนี่
แกงคน ไปขายหรือไปแกงนี่
ผมน่ะ
ลาบกิน
ผมเอามาแจก เดี๋ยวมาขายเห็ดหยังผมเคยเก็บเห็ดมาขายอยู่สมบ่
เอาไม่แม่ไปคนนั่นใส่ปลาสั่น
หยิบเอาเลย ได้ครับได้แบ่งกันผู้ใดว่ากินได้กิน คุณแม่นี่ว่ากินได้บ่ขายไก่ว่าหัน
กินได้แล้วเนาะ
กินได้เห็ดหยัง
เห็ดก้อนทั่ง
เห็ดก้อนทางแม่นบ่
จ้า
กินได้ 100%
กินได้พันร้อยกายร้อยกายร้อย
เคยกิน เคยกิน
เคยกิน
เคยกิน อันเกิดไม่ใหญ่รุ่นหูจักบ่ครับเห็ดหยังนี่ กินได้บ่ กินได้ อันนี้
เห็ดก้อนทั่ง
กินได้
กินได้ตัวดอกงามก็รอกระเดีย
กินได้ดอกงามแม่ผู้ใหญ่เด้ แม่ผู้ใหญ่เคยกินบ่นี่
เคยกิน
เคยกินบ่เบียร์เนาะครับเนาะ
บ่
คันเบียร์คือสิบ่ได้มาเป็นอันแม่ผู้ใหญ่บ้านปานนี้ดอกพี่น้อง
แม่กำเคยพากิน
แม่ยายกำเคยพากินอ้าวเจ้กุนนี่ว่าเบียร์แม่นบ่
บ่เบียร์จ้ะ
บ่เบียร์ใจผู้พี่เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดกินได้แม่นบ่ครับ
กินได้จ้ะป่นยังแซ่บ
กินได้เนาะ ป่นกะแซ่บเมนูอีหยังที่มันดีนะ
ดีที่สุดคือป่น
ดีที่สุดคือป่นใส่หยังป่นแบบป่นปลานี่บ่
ป่นคือจังป่นปลาเฮานี่
นี่ก็เอาไปกินแม่นบ่ครับนี่เอาเลยนะครับแจกฟรีแจกฟรีครับผมแจกฟรีครับผมเอาเลย
อยู่แม่
เอาเลยกินได้เอาไปเลยบ่ว่ากันแบ่งกันไป
ป่นใส่ปลา
เอาเนี่ยผู้นี้ว่าได้หน่อย
เห็ดก้อนทางเห็ดก้อนทางกินได้ 1,000,000% นะจ๊ะ1,000,000%
ครับผมกินได้เฮ้ยพี่น้อง ญาติกันเลยพี่น้องเอาไปเอามา
หอดบ่ได้
เดี๋ยวผมไปเก็บมาให้อีกกับแบ่งกันไปก่อนนะครับนี่แบ่งกันเที่ยวนี่ก่อน เมื่อไม่บุรณมันเหลือแตะดอกทอบ่เมื่อมันที่เอามาจังได สรุปไปจังไดพี่น้อง สิ่งที่เฮาบ่คิดสิ่งที่บางท่านว่าเบี้ยบางท่านว่าบ่เบี้ยมัน กลับกลายเป็นว่าของดีกินได้ ของดีกินได้ก็บ่แม่นญาติกันเพิ่นแบ่งกัน เพิ่นแบ่งกันไปกิน ว่ามีก็สบายใจพี่น้องก็สบายใจไขคอของใจให้แล้วนะครับเด้อท่านที่ว่ากินได้กินบ่ได้เบียบ่เบีย ครับ เอาแบ่งกันเลยครับ อันคุณแม่ก็จะไปเฮ็ดกิน คุณแม่ก็สิเอาไปเฮ็ดกิน
ของดีตัวหลาน
ของดี โอ้ย เดี๋ยวผมเก็บมาให้อีก อันนี้กินมาตั้งน้อยแล้วว่าซั่น ยืนยัน ยืนยันกินมาตั้งน้อยแล้ว
กินแต่น้อยกินเฒ่า
เอาใส่ล่ะ เพิ่นสิเอาไปนี่ แบ่งกัน เพิ่นสิเอาไปป่นไปกินหยังกินบุนี่บ่ฮู้
สิไปป่น
สิเอาไปป่นพี่น้องผม สิเอาไปป่น
แห้งแซ่บ ไปบอกแม่ติ๋วเด้อ เพิ่นเอาหัวจุกเพิ่นไปกินอยู่บ้านสิเด้อ
ผู้ติ๋วบอกว่าเบียร์กินบ่ได้ ย้าน ย้านว่าซั่น เอา กะเฮากะว่าย้าน ผู้ใดย้านกะบ่ไอ้นี่ล่ะ เอาไปก้อยใส่บักหอยก็ยังได้เลยพี่น้องผม บักหอยถุงละ 20 บาท ปานได้ฟรีพี่น้องเอ้ย นี่บ่ โอ้
ทำกันกับเฮ็ดเพียง
โอ้
แต่ว่ามีกินจังไง
โอ้
ลาบกินก็แซ่บ
ครับ ได้ขอ
เฮ็ดแกงกินโลดเจ้า
ครับ ก็คือแม่ค้าเบิดตลาดนี่พี่น้อง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดแหน่ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นว่ากินได้ ครับ ที่เพิ่นว่ากินได้ก็ต้องเชื่อ
ใส่เห็ดไข่ปอก แล้วก็ใส่เห็ดเห็ดค่ะ
ครับ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปดอนปู่ตาบาดได้ไก่คุณแม่ใบ อยู่หน้าโรงพัก หน้าโรงพัก เดี๋ยวผมเก็บมาให้ซื่อๆครับ บ่มีขาย ให้ฟรี
เอาหน่วย เอาหน่วยหน่อยๆเด้อล่ะ มาเด้อ
ฮะ
เอาดอกหน่อยๆ แม่ว่ามันจังแซ่บ
ครับ เอาดอกนี่ก็มันก็สุดยอดแล้ว คือมันอ่อน มันใหญ่ มันสมบูรณ์เนาะครับเนาะ ได้ไก่คุณแม่ใบไปตัวหนึ่งพี่น้องผม ได้ไก่คุณแม่ใบไปตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ ต้มไปถวายปู่ตากันพี่น้องบาดนี้ ต้มไปถวายปู่ตากัน เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านเวพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเกียรติตาท่าที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้างขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ได้รับคำตอบกันแล้วว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยอดนะครับ ที่เฮาเปิดรับบริจาคนะครับ จากพ่อแม่พี่น้อง